กินลาบกินลาบแกงหน่อไม้
อาหารเที่ยง มื้อนี้ก็มีหลาย
หลายอย่าง
เยื่องหลายสิ่งหลายอย่างก็มีลาบ
นี่เอื้อยมาเอื้อยมายามอาหารดีๆมาเนี่ย
มีลาบ แล้วก็มีแกงหน่อไม้
มาไหม
อ่ามีต้ม
มาแล้ว
มาแล้ว
จืดนะพี่น้องเนาะมีส้มผักในพร้อมสบายดีพี่น้อง
สบายดี
สบายดี
พี่น้อง
เออสบายดี มาว่าเพื่อน
เด้อ
ข้าวที่น้ำ
อืมเพื่อนน้อง
มามากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็มี
อืม
ลาบ
ป้าใหญ่ลุงใหญ่เพิ่นมายาม
ปะคงคนงามอ้าวเนี่ยอ้าวจะ
อ่า
ตา
กินจะทาน
ผู้เก่าผู้เดิมเจ้า
กินเนื้ออ่ะ
<laughs> ประคงคนงามพันสันนังตัว
ประคงคนงาม
อ่ะเนี่ยอ่ะไปน้ำแข็งมาน้ำกาเด้อ
เป็นซาสาวซากิมาบ่
นะ มามามากินน้ำกัน
มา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 กินก่อนนะอ่ะอยู่ดีไม่แห้ง
มากินกับลาบ ลาบก้อยซอยแซ่พี่น้องเอ้ย
อืม
อ
อยู่เฮือนอยู่ศาลกะ
ืม อ่ายกให้น้องโต
ผักตังโอเนี่ยผักทั้งให้
อืม
ก่อน
แซ่บได้
จ้า บัตรผักให้
พี่ยุบมาทางพี่
จากกับเรียบ
เออเออเออเอายุบมาหมดละบัน
เรียบเรียบเจ้าเรียบตะแกรง
ผักไห้นี่นะ
หลับงัว
เอองัวกับตะแกรง
<laughs> ตะแกรงเด้อพี่น้อง
ตะแกรง ในระแบบัง
กันจืดนะฮะเลย
นะ
เอาลูกบอก
ไข่เนาะ นี่
ขีม ทั้งควายควายก็เอาควายเขามาซ้ำเลย หากระซ้ำได้ตัวหนึ่งยังแม่หนึ่งแบบนี้มันซ้ำอีกแม่นี่แล้วก็จบปีเป็นสามแม่มันออกปีน่ะ ปีสิมานี่พอดี เป็นนั่น สามแม่แล้วก็เป็นแปดโตแล้วมันนี่ ไม่ได้ฮอดสิบโตแล้วยกแล้วนะกันไปวาง ยกให้เขาแล้ว เมืองกะกง เมืองสองมันนี่เขาชื่อยกห้า มันเป็นทุน
อืม
แต่ทีนี้บ่เดินเลี่ยงบ่มันเขาก็ อนุรักษ์มันอีก คอยว่าเป็นนี่นะ
อืม
แต่สมมติเดี๋ยวนี้ก็ได้แล้วแสนหนึ่งแสนปลายมันได้แล้วหวาน
อืม
อืม ขอบคุณถ้ามีแนวโครงการได้
อืม
อืม
อืมมีสักกะ
เฟือง
ใส่สัก
บ่ร้อนบ่เฟือง
หาก็เอาขุนปีนี้หาก็เห็นห่าง ร้อน
เฟืองนะคุณก็ได้
มันปล่อยคือเฮ้ยไม่ได้เอาซ้ำ
อืม
เสียดายสิให้แม่อีปึกเอาก็พอได้ตลอดเดี๋ยวก็จูดเถียงซ้ำ
ใหญ่
อืม อืมคอยว่า จะเป็นกองร้อน
ไม่แล้วกูเกลียด
อืม ไม่เอา อย่าจักลงน้าก็ไปจักมันด่าอย่าจะปากคอยเคลียร์เอง อืม ป้ามึงน้าไปเอารถไปยิงปืนคมหัวมัน
โอ้มึงต้อง อะไรนะบ้าเอาละ เอาบอก
มะเขือมะเขือ
มาคนละรถ
มะเขือมะเขือ
มะเขือมาให้นางงาม นางตูมัก
ยังไง
จับรถปื้ดแลนรถ
แท้ๆเลยมะเขือ
มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ มีเอื้อยมีป้ามีลุงมากินห่วมน้ำ
มา
มาเด้
ไม่แซ่บ
มากินเมื่อเขาเลยว่ะ
อมากินข้าวแซ่บๆเด้อ มากินข้ามกินคูนเด้อมื้อนี้จะเป็นผันหยังก่อเป็นว่าผันอีตูได้ลูกสองคนผู้บ่าวทักมา
<laughs>
แม่ว่าโอ้ยกูผันประตูเอ้ยมึงได้ลูกสองคน
เงินนะ
มึงได้เงิน
ผู้บ่าวผู้บ่าวขอโทษมาแต่
ผู้บ่าวมาโทรมา
เออมาตั้งแต่
ฮะ อ้าว
มาตะลงน้ำท่าบอกแก้คนใด
อันเก่าเลย
<laughs>
เออ
ว่าเก่า
บักบ้าอันเก่าเลย โอ้ยปานมันบุสึก
ว่าเก่าว่า
บอกแม่
ผู้บ่าวกับผู้บ่าวแบบเดียวอ่ะใช่แล้ว
คือดวงใจบ่วะเออ
จะไป
เอาคือกับมาต้มเออแม่ดวงใจเอาก็ว่า เอาก็ เออ
อืม <laughs>
อ๋อ
มาแล้วเขาเลยว่าแม่ดวงใจว่ะเออขอโทษเด้อโทรศัพท์หัน อันเพตกน้ำว่ะ หากระแปงได้เด้อแม่
เฮ้ย
แม่เอ้ยว่ะ
เบิ่งพักกัน คือมือ
กินนั่นเลย
จังมือแล้วเนี่ย
วาน
จังหวะ
มือซื้อเนี่ย ขั้นมือซื้อเนี่ย
เอ
เอาไปตากแดด
อขั้น เจ้าจะอย่าไปตากแดดนะผัก มันแดง
ก็ตากแดดแล้วมันส้มไว้
เออ
ให้ตอนเช้าตอนแรงได้กิน
เออ ไปตากแดดก็ได้ แบบเฮาขัน มันจะมีอันหัวกระลำเนี่ยมาแล้วจะซอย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 
ใช่
อืมซอยแล้วแล้วก็จะไป
เช้าจัง
เอาน้ำเอาน้ำใส่แล้วเอาเกลือผึกลงแล้วครับไปล้างกระลำมันอีกแล้วก็มันยุบใส่นี่โป้ พักก็เอานั่นแหละเขาไปขายแต่ละเทือนี่ เทือละห้าสิบเทือเจ็ดสิบเทือแปดสิบ
อืม
ผักกาดซ้อมก็เทือสามสิบอันนี้ก็เทือสี่สิบได้เจ็ดสิบพอได้เป็นแตกเป็นนัวได้
ได้ ได้แสนหนึ่งเนาะแสนปลาย
อืม บางเทือก็แสนปลายโอ้ตอนแต่แน่นอนอยู่
เอาฮะ
อืม
อืมจ้ะ แต่นั่นนะแต่เพื่อจำบ่อิ่มบ่
บ่ ทั้งมันบ้างทั้งมันเห็นตัวแซ่บเลย แซ่บเบิด
ใส่อ้อยน้ำไม่เท่า
เจ้าเมื่อก็ ก่อนก็ไปนอนผู้ดึกอินเน้นก็มา
มาบ่
เจ้าเจ้าเจ้ามาเนาะ
มันมาบ่ ฮะ
มันมาแล้วเจ้าเมือง
บ่
เนาะแล้วมา
มันอยู่เมืองพีน
มาฮอดแล้ว
ยัง
อยู่เมืองพีน
มันอยู่เมืองพีน
อีทองก็มา
อยู่เพื่อนบ่หรือว่าอยู่เพื่อนโปกันเนี่ย
อยู่เฮือนผัวมันเที่ยวมาขยันอีทองก็มานานแล้วก็ลูก เจ็บท้องเจ็บท้องแล้ว
ลูกไป
ลูกอีนิดแหละ มีบ่เพิดอาบ่มีคอยมาตามทางก็เพราะเอาแน่เพิดคอยว่ากูก็เอามาเฉพาะสิ กูก็ยัดร้านกูเหี่ยวชะบอมแล้ว แล้วไปชักยาไปชักยาเฮ้ยผัวว่า จะไปเนี่ยมืออื่นไปห้องหมอต้มห้อง ไปในนี่มันไม่พอดีหรอก ย่าบ่ไปบ่ไป ว้าย คอยว่าจะได้เราก็เอาคืนคนหลายสู้หน้าไผแม่ว่าไป ขี่รถไปแล้วมันนี่
ขี่รถจักรไป
นอนเมื่อคืนเออขี่รถจักรไปในตึกบอกก็ คอยว่าถูมีเงินหลายบ่ ไปชักนี่เรื่องเงินเจ็บท้องบิดนี่มันเสาได้เฮือนชาวบุญเฮามี
อยู่เพื่อน หมอใด
เฮามีนี่มันก็เคยชักมันก็มีใบกวดอยู่ กวดเลือดก็มี เขาไปแล้ว
แบบนี้บ่
นี่นอนเมื่อคืนเขาบอกมันก็ มันเป็นทองบิดเออ
ไปสนเนาะ
อืม คอยว่าไม่อยากไผมาก็บ่มีว่าปลอดภัยจักแม่จักลูกคอยว่าแม่ก็เมา ครับพี่ จะจะตาย มันลูกมาปเจ็บท้องนั่นแล้วคอยว่าพี่นางเฮ็ดได้น้ำบริต้ม ขันน้ำมาละไม้กาหัวเสือก็คือน้ำจุกก็คืออันนั้นทางมันหน่อยมาชงนมให้ ลูกน้ำบริต้ม
เออ
โอ้ย
อืมเฮ้ยเพิ่นมาว่ะ อีเน้นแผนมันว่าว่ะ มันก็เอาน้ำมัน ตังมันน้อยโลดให้ลูกมันกิน แม่ลูกที่แล้วขอไม่อยากบอกอนามัยเมื่อเช้ามาเขาก็ร่างกวดนมอีกต้มน้ำข้างในเขาก็พัด น้ำต้มคนต้มทุกแล้วก็มาชงเขาว่า เบิ้งหาหลานเขาบริเจ็บท้องเขาว่า นี่จนนากรรมมาแล้วถึงจะคิดไม่ได้
ความสะอาดนะ
เออมันมันสกปรก
มันบ่มันบ่มีนะ
อืม โอ้ยผู้จักนึกว่าเลี้ยงหลานบ่แม่นพระรามพอดี จะไปเบิ้งเงินคนจีนนั่น คนเวียดเขาเลี้ยงหลานเขา คันว่ามันสีเก่าๆเขาทิ่มสองนม ไม่เอาทำนี่ต้มน้ำห่อนยังขี้ข้าน เฮ้ยแม่นความเจ้าดีเนาะอ่าน บ่แม่นเขาว่าบักทิมคอยก็จนว่าไง เขาเลี้ยงหลานจะคนคอยว่า โอ้ยพวกจกกระปรก
<laughs>
คนลงมา คอยมายามใดคอยว่าลูกมึงแน่เมียมึงนัดกะเมียมึงกับน้องกะนั่งแต่แต่บงคิดทำไมจนบ่มีบนอยู่คอยแบบเนี่ยนั่งนะได้สิพ่อจะเงินบ่แหว แม่ใครมาแม่บ่มีเทวดาบ่ลงสมแต่บ่ไปหลอกกูปั๊บแกะแกะแกะ แม่พุทธแล้วฉักห่มมันน่ะ